ผ่านมาดูทีมงานนี่หน่อยฮะ โอ้โห ทำอะไรกันนี่ โอ้ บรรยากาศดีมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห รถเยอะจังเลย ตอนนี้เราอยู่กับทีมงาน ช.โชคพาณิชย์ เอ้ย ช.ทวีโชคพาณิชย์นะครับ <laughs> โอเค โอ้ ปีนี้เป็นไร ทำอะไร กลับบูช ไม่ได้เปลี่ยนนะ กลับไปยังไง
กลับไอ้ฝั่งนี้ไปอยู่ฝั่งโน้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่ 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 เออ เฮ้ย แต่บูชก็ยังไม่สึกเท่าไหร่นะ
ฝั่งนี้สึก
สึกไหม อ๋อ สึกไปแล้วนิดหน่อยนะ
โซ่มันยังแน่นอยู่ แต่บูชมันสึกเนี่ย
อ๋อ บูชสึกก็กลับเอา
ครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ อ๋อ นี่ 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 เออ ใช่ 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 สึกแล้ว สึกแล้ว
โซ่มันยังแน่นอยู่ สเตอร์
อ๋อ
สายพานเป็นของเหลว
ทั้งสองข้างเลย กลับหมดเลย อ๋อ ทีมงานนี้นี่ โอ้โห ซ่อมถึง ซ่อมถึง <laughs> เออ มีอะไรต้องเช็คอีกไหมนี่ รถเกี่ยวอ่ะ หมดแล้วมั้ง ฮะ สายพานเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนหมดครับ
เปลี่ยนหมดเลย
เปลี่ยนถ่ายของเหลว
อ๋อ ถ่ายของเหลวทั้งหมดเลย ช่วงล่าง
ไฮดรอลิกอะไรเปลี่ยนหมด
ปีที่แล้วได้กี่ไร่นะ
พันประมาณ 1,400
พัน ฮะ 1,400 ไร่เลยอะ
ครับ ประมาณนั้น
ว้า คนอื่นเขามีแต่ไม่ถึงพัน คันนี้ถึงพันกว่าไร่นะครับ รถปี ฮะ
ปี 22
ปี 22 2022 ครับผม คันนี้นะครับ ไอ้รุ่นนี้ได้ราคาเท่าไหร่นะ
ตอนนั้น 1,850,000
1,850,000
ครับ
ตอนเนี้ย ตอนนี้เท่าไหร่
ล้านเก้าห้า
ล้านเก้าแล้วเนาะ เพราะตัวนี้มันสเปคใหญ่ ตัวท็อปนะครับ โอ้ มีแต่ของหนักๆ นะครับผมนะ ไม่เป็นไร วัยรุ่นยังไฟแรงอยู่ โอ้โห ตัวนี้เป็นก้อน 200 นะครับ ก้อนนี้จบแล้วนะ
จบแล้วครับ
ทำอะไรบ้างอ่ะ จะทำอะไรบ้าง ทดใหม่
ไหน
ก้อนอ่ะ
ตอนนั้นไล่เฟือง
ไล่เฟืองใหม่
ครับ
อ๋อ เออ
ทำไม่ไล่ก็นิ้วไปหมดแล้ว
มา <laughs> เออ ศักดิ์สุพรรณการช่างครับผม ชื่อนี้ใครไม่รู้จักนี่ถือว่า ตกข่าวนะฮะ ตกข่าว <laughs> ของดี <laughs> ชื่อนี้ ดังครับผม ดัง ยอดจองแต่ละปีนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ ยอดขายของเขานะ เออ ใช้แม่แรงสามตัว แม่แรงกี่ตันนี่ยกได้นะ
ข้างหน้า 60 ตัน
อ๋อ
หลังน่าจะ 20 ตันนะ สองตัว
แล้วโรลเลอร์ได้เปลี่ยนไหม
ไม่
เสี่ย
ไม่มี
โรลเลอร์ยังไม่แตกเหรอ
ยังครับ
ตั้งแต่เอามานี่นะ
ครับ
เขาใช้ของอะไร แมงป่องเหรอ
แมงป่อง
อ๋อ D2 ตัวนี้ 48 เนาะ
ครับ
48 โรลเลอร์ล่างก็อยู่ประมาณ 11 หรือเปล่า
11 ลูก
11 ลูก ล้อนำ 18 ใช่ไหม 18 19 ล้อนำใหญ่นะเนี่ย 20 บ่
ล้อนำ 19 อ่ะ 20 หรือ 19 นี่แหละ
ตัวใหญ่เนาะ
20
20 เออ ทีนี้คงจะได้จวดกันอีกครั้งนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็หลายคนก็
ก่อนเขา
เช็ค เช็ค เช็ค
เสร็จจอดก่อน เวลาเกี่ยว
เช็คให้เสร็จเลยแหละ เช็คเผื่อมีงานด่วน
ครับ
งานเข้าเบา ตัวนี้เครื่อง J5 นะ เครื่องฮีโน่ J5 ครับผม เอารื้อเลย
เอาไปท่อมันทะลุ เอาไปให้เสี่ยอันทำให้
ท่อไหน
ท่อขึ้นข้าว
ท่อขึ้นนะ
ข้าวดิน ส่งไปอู่อีสานใต้
เอา อันก็ทำด้วยเหรอ
ครับ
ไม่ใช่ทำแค่ดำนะ ทำรถเกี่ยวด้วยเหรอ เออ อัน รถนี่ อ๋อ เนี่ยท่อแทงข้างนี่นะ
ครับ
รถเกี่ยวนี่ ไม่ใช่ว่าซื้อมาเลยใช้อย่างเดียวนะ มันต้องเช็ค มันก็มีไอ้ส่วนชั่วโมงของเขา ส่วนที่ต้องเช็ค ส่วนที่สึกหรอก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนนะครับ ฮะ น้ำตู้นวดนะ โอ้ <laughs> ปีนี้เช็คหลายจุดนะเนี่ย แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนโซ่นะ ลูกน้ำ แต่ซี่รอบยังดีอยู่เนาะ ซี่รอบยังสวยอยู่ แต่น้ำเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม เออ ก็ประมาณนี้นะ แวะมาอัปเดตกันนะครับ <coughs> ก่อนลงนาปี จะได้เกี่ยวไหมข้าวอะ
เกี่ยว
ฮะ
เกี่ยว
แล้งจนฝนมานิดเดียวเองหายไปแล้ว
มันฝนในทางนี้ ทางนี้ฝนตก
ทางนี้น้ำดีนะ น้ำดี แต่ปีนี้น้ำไม่ท่วมเนาะ ปกติทางนี้ โอ้โห น้ำท่วมล้นเขื่อนเลยนะ ปากเปิกอะไรไม่ต้องแต่งอีกเพิ่มไหมนะ ปากเกลียวต้องแต่งแต่พวกนี้เนาะ เออ ช่วงล่างนี่ก็สวยอยู่ โอ้โห เอ้า เห็นได้ข่าวว่าออกแมคโครมาใหม่ เป็นยังไง ฮะ ไหนไปดูหน่อยสิ โอ้ ทีมงานนี่รถเยอะจริงๆ ฮะ เหลือรถดำอีก เดี๋ยวจะเอารถดำอีก โอ้ นี่ครับ ออกมาเก่านอกเลยนี่ รุ่นอะไรนะ ไอ้แคท 312E ตัวนี้ท็อปนะ มีกล้องหลังกล้องอะไรด้วยตัวนี้ เป็นไงใช้งานเป็นยังไง
ดีครับ
ใช้ดีนะ ไปเลือกด้วยตัวเองเลย โอ้ ลูกพี่นี่จัดเต็มเลยนะ แล้วแต่ลูกน้องสั่งจะเอาอะไร
เพิ่งได้จอดได้อาทิตย์เดียวเอง
อ๋อ พอได้อยู่เนาะ แมคโครเยอะอยู่ช่วงนี้
ก็เพิ่งจะเอามาจอด
เพิ่งได้จอดเนาะ เออ ขึ้นเหนือล่องใต้ โอ้โห วิ่งสุรินทร์ด้วย โซนสุรินทร์ก็รับเนาะ โอ้ นี่ เสี่ยนุ้ย แต่ว่าไอ้ตัวนี้ใบแท็กยังเดิมๆ อยู่เนาะ ใบแท็กเดิมอยู่นะครับผม สั้นๆ แบบนี้ก็ดีนะ เลี้ยวง่ายเนาะ เลี้ยวง่าย ไม่ใหญ่ครับผม แต่ว่าแรงดีเนาะ แรง ประหยัดน้ำมันไหม
<laughs> มันก็
<laughs> เออ
เหมือนกันทุกคัน
โอ้ กินน้ำมันแล้วก็มันก็แรงก็เยอะเนาะ กำลังมันก็ได้ นี่จากอะไร PNP Production นะ ผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ สวยดี ไม่ใหญ่ อันนี้มันเป็นรุ่นกี่ตันนะ 13 ตันเนาะ 13 ตัน เออ เครื่องอะไรนะ เครื่องแคท มันกี่สูบนะตัวนี้
สี่สูบ
สี่สูบ สี่สูบไดเรกบ่ หรือคอมเร็ว อ๋อ เออ สวยนะครับ เอา แวะมาอัปเดต ผ่านมาเจอพอดีเลยทีมงานนะครับผม ช.ทวีโชคพาณิชย์นะ ฝากกันไว้ด้วย นี่ ใช้เทรลเลอร์อีซูซุจิก้าฮะ คันนี้ โอ้ย หล่อจัดเลย นี่ หล่อจัด เหลือแต่งอะไรเพิ่มไหมนี่ ฮะ <laughs> ฮะ เสี่ยจา จะแต่งอะไรเพิ่มไหมนี่ แต่งเลส โอ้ ถ้าใส่หมวกสวยเนาะ ใส่หมวกใส่อะไรอ่ะ โอ้โห ของชอบเลยตัวนี้ ไอ้ระบบ